เฮ้ย ลาติน
เฮ้ยอะไร
<laughs> ทำอย่างนี้ได้ไง พี่ก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยทำไมไปนอนตรงนั้น ไม่มานอนในใจพี่ ไม่มานอนในใจพี่ ไม่มานอนในใจพี่
CMYODS มาปะมาปะกันเนอร์เขาจะคอยพวกตัวหมู่เฮาหมดอกหมดใจไปที่มาปะกันมักแต่เลยแต่เลย มาเลย
อะไรครับเนี่ยเต้นดูใหม่ให้ดูหน่อยเต้นหนูจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอก ใกล้ไปใจพี่ไม่ดีเฮ้ยมาไงครับเนี่ยกองโจรครับวันนี้ทุกคนเห็นเปล่าเห็นเปล่าวันนี้มีอะไร ดีใจกับเซนเตอร์ซิงสองคู่กับพี่สิตานะคะขอบคุณค่ะห้ามไปนอนตักใครเนอห่วงนอนตักพี่มามิงได้เปล่าเอ้ยอะไรกันครับเนี่ยเรือแล่นโดยไม่ต้องพายพระเอก MV จะหล่อเท่าคนิ้งไหมนะนั่นสินะยังไงใจผมก็หล่อครับ อยากเข้าไปใน RNA จะได้เจออยู่ ได้ละได้ greeting แล้วนะใจละลายอ้ายเขินอะคนหนูพูดเสียงปกติใส่ greeting ไม่ได้อะเขินมั่นใจในการเป่ายิงฉุบแค่ไหนครับคุณคนุคนิ้งบอกเลยนะคะให้100ได้สูง เดี๋ยวพี่จะไปเชียร์คนุคนิ้งให้สุดเสียงเลยขออย่างเดียววางไม้ คืออะไรงง วางไม้พายในมือลงก่อน <laughs>
อะไรเหรอคะ
ประมาณ ห้าวอ่ะมาถึงสั่งปิดไลฟ์อะครับ
แต่งตัวเป็นแบบ ฝันไม่เคยฝันไม่อยากสวย
21:41ค่ะ
ไปละไปละไม่ ไปละไปละไม่กลัวละ
เงินจุบทุกไลฟ์ <laughs> อยู่ในห้องนี้คือแบบโดนลาตินถ้าแบบอยู่กับลาตินต้องโดนตลอดลาตินดวงปิงปองกันเปล่าลาตินดวลปิงปองกันเปล่า
ปะละปะละกะปะละ
ปะล่ะปะล่ะน่ากลัวอะใครลาตินอ่ะนะใช่ไหมลาตินน่ากลัวมากเลยทุกคน อยู่กับใครมั่งครับ อยู่กับน้องโป้บาริมะราตินและก็พี่ไข่ค่ะ ไหนลองทำเสียงดุๆหน่อยสิครับ เฮ้ย ลาติน
เฮ้ยอะไร
<laughs> ทำอย่างนี้ได้ไงพี่ก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยทำไมไปนอนตรงนั้นไม่มานอนในใจพี่ไม่มานอนในใจพี่ ไม่มานอนในใจพี่เฮ้ย ไม่ ไม่
ชอบชอบเขาแบบนี้สตินชอบชอบ
หน้าไปชี้ช่องเลย เจนนะใจเย็นใจเย็นคือลาตินใจเย็นแอบแซบเด้อ นี่ทุกคนแบบเวลา แบบ ไปโรงเรียนใช่ไหมแล้วทีเนี้ยตอนพักเที่ยง โต๊ะนั่งกินข้าวกลุ่มหนูแบบมีคนเยอะอยู่ แล้วมันไม่พอแล้วเพื่อนหนูอ่ะก็จะแบบมีที่ไหนว่างบ้างหนูก็บอกว่าเข้ามานั่งในใจเราได้นะ <laughs> แล้วมันก็จะ <laughs> คิดถึงนะครับเบบเบบคืออะไรอะ ตอนเก่งนะเราอะเฮ้ย อ๋อมาจากฉลาดเกมโกง กับเบบ <laughs> ตอนนี้มาสอนเรียนภาษารักกันนะคะ เฮ้ยลพบุรีมีลิงลิงคนัก รักคนิ้งคนิ้งบอกฝันดีเวอร์ชันคนหล่อหน่อยได้ไหมคะ <coughs> คิดไม่ออก ก็ เนี่ยไปนอนได้แล้วถ้ายังไม่นอนอีกนะคิดไม่ออกไปแล้วเขินเขินเขินโอ้กล้องเขินไม่ไหวแล้วแต่งค่ะ <laughs> ยังพูดไม่จบเลย แบตวูบอีกแล้วนี่ บายบายครับ ก็ ทุกคนนะคะ คืนนี้ก็ขอให้ฝันดีฝันถึงหนูคนดีคนนี้คนงาม นะคะ จุ๊บบ๊ายบายไปละ
You are my girl, you are my baby เธอทำให้ฉันต้องนอนละเมอจะกินจะนอนดูแต่ภาพเธอ You make me crazy เธอทำให้ฉันหลงรักมากขึ้นทุกทีรู้ไหมว่าเธอจะทำอะไรให้รู้ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ You are my girl.